สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห่วงคนอุทัยร่วมใจหยุดการเผาในที่โล่ง ข้อดีของการไม่เผาคือ ลดมลพิษทางอากาศ ลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก ส่งผลให้สุขภาพของคนในชุมชน และสิ่งแวดล้อมดียิ่งขึ้น ช่วยในการอนุรักษ์น้ำแร่ธาตุและสิ่งมีชีวิตในดิน ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก สร้างสมดุลทางธรรมชาติ ฝนตกตามฤดูกาลลดปัญหาภัยแล้ง ผลทางอ้อมช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น เช่น การท่องเที่ยว การคมนาคมเป็นต้น เกษตรกรมีรายได้จากการนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์ ผลกระทบจากการเผา 1. โรคทางเดินหายใจและปอด 2. ผิดกฎหมาย มีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี ปรับ 40,000 บาท ไม่เกิน 100,000 บาท 3. เกิดฝุ่น PM 2.5 เศษเขม่าและกลิ่นเหม็น 4. ปัญหาโลกร้อน น้ำท่วม ฝนแล้ง 5. ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว 6. ส่งผลกระทบต่อเพื่อนบ้านและชุมชน และ 7. ทำลายธาตุอาหารน้ำและสิ่งมีชีวิตในดิน ไม่เผาแล้วต้องทำอย่างไรบ้าง 1. ไถกลบตอซัง 2. นำมาเป็นอาหารสัตว์ 3. ทำฟางอัดก้อน 4. ทำปุ๋ยอินทรีย์ 5. ส่งขายหรือทำเชื้อเพลิงชีวมวล 6. ทำภาชนะบรรจุอาหาร เครื่องดื่ม 7. เก็บทำเป็นวัสดุคลุมดิน หากพบเห็นการเผาหรือไฟป่าโปรดแจ้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ หรือที่ทำการปกครองอำเภอ หรือหน่วยงานป่าไม้ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสายด่วน 1784